สวัสดีครับผมนะครับ อยู่กับผมอ๊อด Rungrod Channel นะครับผม สวัสดีไปตาง FC Rungrod Channel ทุกๆ คนนะครับผม แล้วก็ป้อแม่ปี้น้องชมรมคนรักอาหารเหนือทุกๆ ท่านนะครับผม ฮะ ตังหน้านี่ครับผมนะ อยากกิ๋นมาเมินแล้วครับ เอ้า นี่ฮะ หลายวันแล้วครับ รอหื้อมันลดลง ลดลงเนาะ <laughs> นะครับผม ไปซื้อมาละ แก๋งเห็ดถอบวันนี้ครับ แก๋งใส่ใบมะเม่านะครับผมนะ ใส่ยอดส้มป่อยนะฮะ แล้วก็ยอดมะขาม แล้วก็สามกษัตริย์แล้วครับ สามยอดนะฮะ <laughs> เหลือแหมยอดบ่ได้ใส่เตื้อนะฮะ ยอดบล็อกบล็อกบล็อก <laughs> วันนี้ยังก่อนนะครับ วันนี้กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำ หีบแก๋งฮ้อนๆ เหมาะๆ ครับ นะ ยอดข้าวเอาไว้หั้นก่อนเนาะ อ่ะ พี่น้องเข้าปากกิ๋นกั๋นครับ มาเด้อ มาเด้อครับพี่น้องครับผม พี่น้องตังหลายครับ เอาผักกงผักกับก็บ่ใจ้นี่ เอามาแต่งจ๋านมาได้ครับพี่น้องครับ นี่นะ นี่ก็ยอดใบมะเม่าครับ เผื่อพี่น้องบ่เกยหันนะครับเนาะ นี่เป๋นใบมะเม่านะครับ เอา มา ได้เวลาแล้วครับผม มาลงมือครับ นี่ครับพี่น้องผม กำแรก เพื่อปี้เพื่อน้องเนาะ ลองกับเนาะ ลำแหมอย่าง ยอดดอกข่า นะครับ กับก็ลำครับ นุ่มทุกแก่นครับ บ่ใจ้ทุกแก่นเนาะ บางแก่นก็แก่ก็มีครับ คุ้มขนาดครับผมนะ บ่าเดี่ยวถูกแล้วครับ เห็ดถอบ ลิตร 80 90 100 นะ ต๋ามพื้นที่นะ ต๋ามพื้นที่ตี้ขาย นี่ครับ ต๋อนนี้มันออกใหม่ๆ นี่ กะล็อก หมออี้นี่โดนด่านะ <laughs> ก๋างหัว มีพริกลอยด้วยครับ เสียงโทรศัพท์ครับ นี่ครับ พี่น้อง อุ่นๆ ฮ้อนๆ นะครับ ข้าวกับอุ่นๆ ฮ้อนๆ เด็ด กับมะเม่า ใบมะเม่า ส้ม ลำ มีพริกลอยครับ มันจะลำ ยอดส้มป่อย ฝนตกแล้วครับ ตกก็ดีครับ ก็ฮ้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้วครับพี่น้อง นอนก็บ่ได้อะครับ เหมาะๆ เลยครับพี่น้อง อยู่ฝนตกมานักๆ เนี่ย ได้กิ๋นเห็ดดินแล้วครับ นะฮะ ก็ต่อเนื่องเลย กำว่าอี้นี่โดนด่าเลยนะครับ โดนตบมือเลยอะ ซัวะจ้อน ซัวะจ้อน อันนี้มันออกมาเมินแล้ว ออกหัวปี๋นี่โดนแน่ เหลือข้อมปั้น หมดเสีย ตักน้ำมาเติม ก่อนน้ำบ่ปอครับ เอาละครับพี่น้องครับผม เรียบร้อยครับผมนะ กับแกงเห็ดเผาะ หรือว่าเห็ดถอบบ้านเฮาเนี่ยครับผมนะ สุดๆ สมใจ๋อยาก กับก๋านรอคอยราคามันลงเนาะ <laughs> เอ้ยครับพี่น้องครับผมนะ จากกั๋นไปก่อนนะครับเนาะ นะฮะ คลิปหน้าจะเป๋นเมนูหยังนั้นก็คอยติดต๋าม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆ นะครับผม เวลาที่ผมอัปโหลดคลิปลงนะครับเนาะ ไปแล้วครับผมฮะ สำหรับวันนี้ครับผมฮะ สวัสดีครับ